ข้อต่อไปลองมาดูข้อนี้นะครับ ข้อ 62 จากหนังสือ Cengel and Bowles นะครับ อันนี้จะเป็นกระบวนการเฉพาะแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่า throttling process นะครับ throttling process คืออะไรเงี้ยนะ ไปอ่าน เอ้ย ไปดูคลิปสอนน่ะนะ ชัดเจนอยู่แล้ว throttling process เนี่ยชื่อมันหรูหรา มีเป็นกรณีเฉพาะอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าจริง พฤติกรรมของมันนะก็คือ มีท่อนะครับ มีของไหลไหลไหลผ่าน แล้วก็เอาวาล์วไปขวางอ่ะหรือว่าเอามือบีบก็ได้ บีบเหมือนบีบสายยางเงี้ยครับ นะเป็นกระบวนการ throttling process ละนะครับ เท่านั้นเองนะครับ <coughs> ถ้าเรารู้ว่ามันเป็น throttling process นะ เราสามารถวิเคราะห์ได้เลยกระบวนการนี้คือ enthalpy ขาเข้ากับ enthalpy ขาออกเท่ากันจบเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะ ไล่แบบเต็มๆ แล้วก็ตัดพจน์ออกให้ดูก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นกรณีที่เป็นน้ำยาแอร์นะครับ R134A ก็ throttling ไปนะครับ ผ่านโดยมีวาล์วมาขวางทางท่ออยู่เนี่ยนะ throttling จากสถานะอะไรครับนี่ sat liquid นะครับ ของเหลวอิ่มตัวความดันเท่านี้นะครับ ไปที่ ความดันเท่านี้ ซึ่งขาออกเขาไม่ได้บอกว่าเป็นสถานะอะไรนะครับ ขาออกเขาบอกแค่ว่าความดันเป็น 160 นะ แต่ว่าให้คุณสมบัติมาแค่ค่าเดียว เดี๋ยวคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งอ่ะ คุณต้องเป็นคนหาเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมาจากไอ้นี่แหละ นะ เขาให้หา temperature drop นะครับ ให้หาว่าอุณหภูมิที่ต่างกันอะ TI กับ TE อะต่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หา final specific volume นะครับ ให้หา V ขาออกนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ โอเคไหมอ่ะผมก็ไล่ เขียนลงไปก่อนว่าโจทย์ให้เขาถามอะไร เขาให้หา temperature drop นะครับ เขาให้หา delta T temperature drop ก็คือขาเข้าลบขาออกนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สองก็คือปริมาตรจำเพาะที่ทางออกเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ หมดไหม น่าจะหมดนะครับ เอาละคราวนี้ เราก็เริ่มไล่ครับ เริ่มตั้งสมมติฐานไปก่อนนะว่าเป็นอ้อแล้วก็ตัด control volume เนี่ยตัด control volume ก่อน นะครับ ผมก็ตัด control volume แบบนี้ก็แล้วกันนะ นี่ control volume ผมนะครับ โอเคนะครับก็จะเห็นว่ามีมวลเข้ามีมวลออกเป็นระบบเปิดอยู่แล้วนะครับผมก็จะเริ่มไล่ไอ้นี่นะครับ ไล่ assumption ที่ต้องตั้งนะครับ assumption แรกก็คือเป็นระบบเปิด แล้วก็เป็น steady state นะครับ มีอะไรอีก ละเทอมที่เป็นความต่างพลังงานจลน์นะครับแล้วก็ละเทอมที่เป็นความต่างพลังงานศักย์นะครับ แล้วก็ ละอะไรอีกเดียว มีกระแสการไหลของมวลกระแสเดียวใช่ไหม แล้วก็ มีกระแสการไหล ของมวล เพียงกระแสเดียว ไอ้การเขียนแบบนี้ ก็คือ เรียกว่าจะเขียนสมการสมดุลพลังงานในรูปของค่าจำเพาะครับ โอเคไหมเพราะว่าเราเอา m dot หารตลอดทั้งสมการใช่ไหมมี m dot เดียวหารตลอดทั้งสมการก็ แปลว่าเราสามารถวิเคราะห์ ปัญหาเราในรูปของ สมการของค่าจำเพาะได้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ดูดีๆเพราะว่ามันจะเป็น assumption เฉพาะของ กระบวนการ throttling process ของไหลนะครับ ไหลผ่าน control volume เร็ว มาก จน ไม่มี จนไม่ทันนี้นะเอาภาษาไทยนะจน ไม่ทันได้มี การแลกเปลี่ยน ความร้อน ระหว่าง ระบบ กับ สิ่งแวดล้อมโอเคไหม อันนี้มันจะนำไปสู่ อะไรอ่ะ Q เป็นศูนย์นะเดี๋ยวผมย้ายไปเขียนอีกหน้าหนึ่งก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีข้อหนึ่ง นะครับ อันเนี้ยจะนำมาซึ่งข้อสรุปที่ว่า Q เป็น0นะครับ แล้วก็ยังมีอีกข้อหนึ่งก็คือ ไม่มีงาน เกิดขึ้น นะครับ ก็คือ W ก็เป็น0อีก นะครับก็ดูเด็กก็มันเป็นท่อนะครับ ถามว่าเป็นท่อแบบนี้เนี่ย control volume เราคือก้อนนี้นะครับบริเวณนี้ มีงานยกงานหมุนไหมครับ นะมีงานยกงานหมุนไหม เห็นก้านวาล์วนี่อย่าไปคิดว่ามันเป็นงานหมุนเลยนะไม่เกี่ยวนะครับ ก็เป็นแค่วาล์วอะคือจริงๆถ้ารูปนี้นะจะวาดนะมันจะเป็นแค่นี้เองนะนี่มีอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็มีอะไรมาขวางท่ออยู่แค่นี้ครับ เนาะ อ่ะ มีงานยกงานหมุนไหมไม่มีนะครับงานไฟฟ้ามีไหมไม่มีนะครับงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรมีไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นงานก็เป็นศูนย์นะครับ เนี่ยครับหมดละ ก็ สมการที่ใช้นะครับ สมการที่ใช้ก็ สมดุลพลังงานนะครับสมดุลมวลไม่รู้จะเขียนทำไมก็มีมวลไหลอยู่เส้นเดียวนะครับ นะสมดุลพลังงานผมก็เขียนในรูปค่าจำเพาะได้เพราะมันมี กระแสการไหลของมวลกระแสเดียวเนอะแล้วก็จับ m dot หารตลอดผมก็ได้อันนี้ พลังงานเข้าใช่ไหมเข้ามากับความร้อนนะครับ แล้วก็เข้ามากับมวล นะในเนื้อมวลก็จะมี พลังงานในตัวมันนะครับ พลังงานจลน์นะครับ แล้วก็พลังงานศักย์นะครับ พลังงานขาออกก็ออกไปกับมวลนะครับ มีจลน์มีศักย์นะครับแล้วก็ ออกไปในรูปของงานนะครับอันนี้จะเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วเราก็ไล่ตัดเลยครับอะไรที่เราตั้งสมมติฐานเอาไว้เนี่ยดูดิ อะไรมั่งนะระบบเปิดใช่ไหม steady state steady state ก็คืออันนี้ไปแล้วนะครับ steady state ก็คืออีนี่เป็นศูนย์ไปแล้วนะนี่คือ steady state ละ อะไรนะพลังงานจลน์พลังงานศักย์ใช่ไหมละเดลต้าพลังงานจลน์นะครับ ละเดลต้าพลังงานศักย์นะครับ กระแสการไหลของมวลกระแสเดียวก็เขียนเป็นรูปสมการค่าจำเพาะไปแล้ว Q เป็นศูนย์นะครับ W เป็นศูนย์นะครับสุดท้ายเหลืออะไรครับ เหลือ นะถ้าเกิดลืมมานั่งไล่อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันก็ไล่เจอเองว่าอ๋อ throttling process คุณสมบัติเฉพาะของมันก็คือ enthalpy คงที่นะครับ ทีนี้อ้าวแล้วยังไงต่อแล้ว enthalpy คงที่แล้วมันเอามาวิเคราะห์อะไรที่เขาพูดได้ไหมเนี่ยอ้าวก็ลองไล่ดูสิครับ ขาเข้าเป็นอะไรนะ ขาเข้าเป็น ขาเข้าความดัน700แล้วก็เป็น saturated liquid ใช่ไหม วิธีทำ ทางเข้านะครับ ความดัน 700 นะครับ แล้วก็เป็นอะไรนะเป็น sat liquid ใช่ไหม ทีนี้ ตัวนี้ครับตัว ไอ้ตาราง R134A อิ่มตัวเนี่ย มันมีแต่ตารางที่เรียงตามอุณหภูมิอ่ะมันไม่มีตารางที่เรียงตามความดันนะครับเนี่ย เนาะ ช่องความดันมันเป็นช่องนี้ครับ แล้ว700มันอยู่ไหนเนี่ย700นี่มันต้องแบบทำอะไรอะ interpolate อะนะครับ นะมันต้อง interpolate ระหว่างตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น sat liquid ด้วยใช่ไหม เป็น sat liquid ด้วย ก็ต้องไปเปิดอันนี้ไปเปิด enthalpy นะครับ ที่ นี่ ประมาณการระหว่างช่วงนี้นะครับเอาความดัน700นะครับ แล้วก็sat liquid เหรอ sat liquid ก็แปลว่าเราก็ใช้ช่องนี้ก็พอใช่ไหมนี่ใช้ช่องนี้นะครับ เนาะ แล้วให้หา temperature drop ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะต้องประมาณการอุณหภูมิอีกใช่ไหมครับ ตัดไปดีกว่าขี้เกียจจำขี้เกียจเปิดไปเปิดมาไว้ อ้าวดูสิตัดคนละที่ ต้องตัดให้คล่อม700ใช่ไหม นี่ผมเอาไปตรงนี้นะครับ screenshot copy นะครับไป มาเขียนอธิบายกันนิดหน่อยนะครับในตารางนี้นะอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิใช่ไหมครับ อันนี้เป็นความดันใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะเป็น HF ใช่ไหม เราก็ interpolate ครับ interpolate ยังไงอ่ะ ตั้งข้างล่างนี่แหละเนาะ ก็เป็น หาอะไรก่อนดี หา enthalpy ก่อนก็ได้นะครับ หาอุณหภูมิก่อนก็ได้ ก็จะเป็น อะไรนะ ที่ ขาเข้าใช่ไหมครับลบ25ใช่ไหม ส่วนด้วย30ลบ25ใช่ไหมครับต้องเท่ากับ อะไรอ่ะ700ลบ666.3ใช่ไหมครับส่วนด้วย771.0ใช่ไหมลบด้วย666.3นะครับ แล้วก็ประมาณการออกมานะครับว่า TI เป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะโทษทีเมาส์ผมมันไม่ค่อย ทำงานเท่าไหร่ ก็ผมกดเครื่องคิดเลขก่อนนะ มี700นะครับ ลบด้วย666.3หารด้วย771ลบ666.3นะครับ แล้วก็คูณ5ใช่ไหมแล้วก็บวก25นะครับ ที่ขาเข้าผมได้ 26.609 แล้วกันนะเอา3ตำแหน่งพอ 26.609 นะครับ องศาเซลเซียส แล้วก็หา enthalpy นะครับ H I ใช่ไหมลบด้วย 234.59 นะครับทั้งหมด นะหารด้วย 241.79 นะครับลบ 234.59 เท่ากับ 66.3 นะครับแล้วก็หารด้วย 771.0 ลบ 666.3 นะครับ ก็ได้ HI นะครับ เครื่องคิดเลขดิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ 700ลบด้วย 666.3 หารด้วย 771 ลบ 666.3 นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้คูณด้วย 241.79 ใช่ไหมลบด้วย 234.59 นะครับ แล้วก็บวก 234.59 ผมได้เป็น 236.907 อันนี้คือทางเข้าใช่ไหม เดี๋ยวนะขอเล็งก่อนนะว่าเขาถามอะไรบ้างนะ ปริมาตรจำเพาะขาออกด้วยโอ้ เยอะเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวตัดคลิปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวแบ่งครึ่งสักนิดนึงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวยาว เดี๋ยวนะ เมาส์ผมไม่ทำงาน